สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Daddy ติดเกมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเช่นเคยนะครับ เกม One Punch Man The Strongest ครับ วันนี้ครับก็จะทำการสุ่มเกลวินกันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันครับ ไม่รีร่ำไม่รอนะครับ แต่ผมจะเริ่มที่ 80 ใบนะครับ นี่ครับมาเริ่มกันครับ มาไซตามะอติใส่ลูกอุกกาบาตไปครับปุ๊บปุ๊บ มีสีทองไหมครับใบที่ 80 ครับใบนี้ครับสีทองมาแล้วครับนี่ครับ มาแล้วโอ้โหลอยมาเลยจากไก่ครับปุ๊บปุ๊บเป็นตัวอะไรเอ่ยฟรึงฉันยอมรับแค่ผู้ที่แข็งแกร่งนั่นก็คือ อะตอมิคิซึมครับโอ้โหมาเพื่ออะไรครับ ตอนสุ่มนี้ครับกลิ่นทะแม่งทะแม่งมาแล้วครับใบที่ 80 ได้ SSR ที่ไม่ใช่เกลวินครับ โอ้โหคิดว่าต้องการันตีชัวร์ๆครับแล้วก็200ขึ้นครับเพื่อที่จะเอา2ตัว ไปครับตอนนี้เอฟเฟกต์การ สุ่มก็จะเปลี่ยนไปนะครับจะมีอุกกาบาตร่วงลงมานะครับในฉากในการ์ตูนที่อุกกาบาตร่วงสู่เมืองแซดของที่ไซตามะอยู่นะครับ ก็เอาฉากนี้มาประกอบครับก็ไม่รู้เอามาทำไมนะครับสวยขึ้นแต่ว่ามันช้าครับ แต่ก็ดูๆไปเถอะกดข้ามได้แต่เราก็ดูๆไปเถอะนะครับ มาครับนี่ก็ใบที่90มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไปครับจะมีไหมสีทองเราลุ้นแค่ลูกอุกกาบาตสีทองเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาดูกันครับว่าเราจะได้ใบที่เท่าไหร่ครับเกลือไม่เกลือมาดูกันครับลุ้นๆไปด้วยกันครับ นะครับมาดูครับ เติมเล่นนิดนึงครับตอนนี้ครับ ต้องเชิงนิดนึงครับเดี๋ยวมัน GM จับได้ต้องเชิงนิดนึงครับต้องกดทีเผลอครับ นี่ครับใบที่90ผ่านไปครับนี่ครับใบที่100ครับ กดไปครับปรีดออกอะตอมิกออกที่ใบที่90นะครับอันนี้ใบที่100ละ ไปครับหมัดสายตามะ บึ้มเข้าให้ครับ ลูกกระบาดตกใส่เมืองใบสีทองมา ไม้ทองครับม่วงครับ ม่วงนี่เป็นตัวอะไรเอ่ยก็มีทุกตัวแล้วนะฟริงเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ โกลเด้นบอลครับบอลทองครับตัวเมตาครับตัวเก่ากึก ไปครับไปกันต่อครับ110ใช่ไหมเมื่อกี้101อันนี้110โอเค ไปครับไปกันเรื่อยๆครับ มาเป็นกำลังใจกันครับ ไปครับปุ๊บตูมครับไปเรื่อยๆครับช้าช้าได้พาเล่นงามซะที่ไหนล่ะโอ้โห สีม่วงมาอีกแล้วครับ นั่นก็คือ เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบมึงมาอีกอะมาจังเลยไอ้โกลเด้นบอล ทำ10 ดาวแม่งเลย ไปต่อกันเลย ปีด ไปเองเข้าไปครับทองไม่ทองทอง ทอง ทองอะไรล่ะ ม่วงชัดๆเลยครับ อะไรเนี่ย ฉันก็แค่ทำไปด้วยความยุติธรรมหน้ากากหวานสุดหล่อนั่นเอง เออมาทำไมอ่ะ ไปครับไปกันต่อครับปึ๊บอุกกาบาตร่วงลงมาครับตอนนี้ครับเมืองแซดอยู่อันตรายธรรมะไป เพื่อที่จะหาพวกมาช่วยต่อยเข้าไปเลยตูมครับ ฟิว แบะ หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วแล้วก็ ผู้ส่งสารไอหมึกซีฟู้ดแม่ง เหนื่อยใจ กินทำแม่งตั้งแต่อะตอมิกนะครับ ไปครับ เจ้าอุกกาบาต จงหายไปซะ ไปเองเขาให้ครับ ม่วง เหมืองเลิมครับม่วงม่วงเลิมโอ้ยมาสองลูกครับฟีดเบะ เริ่มสำรวจกันเถอะสปริงมาสเตอร์ ไอ้หนวด เนี่ย ไปต่อพวกเราเพิ่มจำนวนอ๋อไอ้พวกใต้ดินไอ้ที่พวกใต้ดิน ปีศาจใต้ดินครับ เฮ้ย เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อ่ะไปครับไปกันต่อเลยครับ ขอแค่ก่อน180เป็นโอเคครับตอนนี้ปุ๊บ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 แบมครับ โอ้โหอย่างเท่ครับแต่ทำไม เท่ที่สุดในเกมแล้วตัวนี้ ไปครับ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 สีม่วงเป็นตัวอะไร คำไม่ออกหรอกนะโอ้โหสมายแมนมันชื่อสมายทำไมวะเนี่ย เหนื่อยใจจังเลย นี่ก็ใบที่150ผ่านไปครับ ไปครับใบที่เท่าไหร่กันครับ150แล้วGM เอ้ย GM มาครับอุกกาบาตร่วงมาแล้วมาเพื่อที่จะหาเพื่อน เราต้องทำลายอุกกาบาตลูกนี้ให้ได้ เบะเข้าให้ครับ เรียบร้อยครับม่วงอีกเช่นเคยครับปกติได้ลุ้นตรงนี้น่าลุ้นตรงนี้นะครับตอนนี้ครับเห็นอุกกาบาตก็ทำใจได้เลยครับ หน้ากากหวานสุดหล่อ105 106แล้วนี่107มาอุกกาบาตลูกเบิ่มเทิม ขอทองขอทองขอทอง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  อาตมาจัดให้พี่หน่อยเซฟรีวิมาแล้วครับพี่น้อง โอ้มาแล้วครับพี่น้องตัวอะไรเอ่ยเฮ้ย อยากจะทำธุรกิจกับพวกเราไหมเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วครับ โอ้โห เตะวายุสลาตันครับ เกลวินครับ SSR ครับ โอ้โหโคตรเท่ครับ หล่อเท่ไปเลยครับ โอ้โห170ก็ยังดีครับ170ไม่เกลือครับ ถือว่าไม่เกลือเราก็เอาให้ครบ180ไปเท่านั้นครับ ไปครับ เฮ้ยเหนื่อยใจยังเลย170ใบ ลุ้นตัวโกงครับและตอนสุ่มณตอนนั้นนะครับนี่ครับ180ครับแถม SSR สักตัวไหม มีไหมไซตามะขอสักหน่อยสิ ต่อยหน้าแม่งเลยเกมโบ๊ะเขาให้ครับเอาเกลือทุกรอบเลย240 270ใบมั่งล่ะ เฮ้ย ปึ๊บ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 ไม่มีครับ นี่เหรอด็อกเตอร์จีนัท ไป สุดท้ายครับ เอ้ย เหนื่อยใจอย่างดีครับไม่เกลือครับ ก็ยังไงก็วันนี้ครับช่องเดดดี้ติดเกมครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยววันนี้ผมได้ลงฝั่งปีศาจพอดีเดี๋ยว เอาเกลวินลงเลยแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสรุปแล้วทีมผมที่มีเกลวิน จะเป็นยังไงครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Daddy ติดเกมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย